人は皆空を見る。見上げては目を伏せる。いつか見た。
สวัสดีครับ ผม Gmkeroropangpang นะครับ ก็คือ วันนี้จะมีเรื่องมาแจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับ Channel ของผมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 เดือนมิถุนายน 2556 นี่ จะ เดือนมีนาคม <laughs> จะขอย้าย Channel มาไว้ที่ James Nova นะครับ พอดี ผมนี่เผลอไปละเมิดสิทธิ์ ไอเพลง Bird ของมาซึชิตะยูยะ แล้วก็จู่ๆที่ลงคลิปไว้ประมาณ หลายหมื่นกว่าคนอะ มิลายโคคายด้วย ทำให้ผมนี่ไม่สามารถอัพคลิปได้มากกว่า 15 นาที <laughs> แล้วก็ แล้วมันแบ่งเป็น part แล้วสเปคเครื่องผมตอนนี้ก็จะเต็มแล้ว ดังนั้น ขอ ผมจะแปะลิงก์ไอ้ channel ใหม่เอาไว้นะครับ
人は皆空を見る。見上げては目を伏せる。いつか見た。